โดสิงหาคมปี2016ทางการสกัดเรือบรรทุกสินค้าเจชุนที่กำลังมุ่งหน้าไปคลองสูเอสเมื่อคนดูเจ้าหน้าที่พบเครื่องยิงจรวด RPG กว่า30,000ชิ้นผลิตตดยเกาหลีเหนือซ่อนอยู่ใต้แร่เหล็กกว่า2,000ตันนี่คือสิ่งที่ผู้แปรพักเกาหลีเหนือเรียกว่าเครือข่ายใยมังมุมของการลักลอบขนส่งอาวุธที่สร้างเงินมหาศาลให้ผู้นำคิมจองอึน The smuggling is conducted by any and every means you could imagine. Larger items are mostly done using ships, for example, by filing a cargo list, where what's written is different from what is really being shipped. หลายสิบปีมาแล้วรีจองโฮเป็นผู้บริหารการเงินให้ตระกูลคิมเขายอมรับว่าเคยประจำการอยู่จีนและบางครั้งต้องจ่ายเงินสินบนให้กับตันเรือบรรทุกสินค้าที่กำลังจะออกจากจีนมุ่งหน้าไปเกาหลีเหนือรีแปรพักหนีออกจากเกาหลีเหนือในปี2014เขาสารภาพว่างานที่ทำส่วนใหญ่คือการนำเข้าและส่งออกสินค้าอย่างถูกกฎหมายแต่ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับปฏิบัติการลักลอบขนส่งสินค้าของเกาหลีเหนือซึ่งนายรีชี้ว่าเป็นปฏิบัติการที่แทบยับยั้งไม่ได้ On the open sea, the yellow sea. There are hundreds of fishing boats both from China and North Korea and all the smuggling is done by these so-called fishing boats instead of fishing they are involved in smuggling and it is very difficult even for China to stop these hundreds of fishing boats Khamon from the People's Republic analyzed that the government of Kim Jong Un sells weapons in the black market and uses diplomats to smuggle drugs, such as methamphetamine not only that, but also smuggle counterfeit dollars and fake รวมถึงสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ด้วย Kim สหรัฐได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่มุ่งจำกัดภาคการส่งออกของเกาหลีเหนือเพื่อยับยั้งการลักลอบส่งออกหรือนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายในเกาหลีเหนือซึ่งนั่นอาจรวมถึงสินค้าหรูสำหรับนายคิมและคนสนิทด้วยอาทิรถยนต์ Mercedes ดสลีโอที่ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือมักใช้ออกงาน The Mercedes-Benzes, for example, provided for the leader, they're not legally imported. They're being smuggled in เงินสุกผลกเหล่านี้ที่นายรีเคยหามาให้รัฐบาลเกาหลีเหนือมากมายมหาศาลถูกใช้เพื่อผลิตอาวุธให้คิมจอง ซื้อความพักดีของเราในพลและบุคคลอื่นๆไม่ให้กล้าทรายศเศสพลชัยสำมฤทธิ์ผลทีมข่าวตางประเทศสปริงนิวส์รายงาน